อวี๋ซูซินและเหออวี่ในชุดไทยมาแล้วค่ะ บอกเลยว่าสวยหล่อสมกันมากๆนะคะ ที่สำคัญชุดไทยใครใส่ก็สวยค่ะ โดยทั้งคู่นะคะมาในชุดไทยสมัยรัตนโกสินทร์นะอวี๋ซูซินค่ะ ก็ได้ใส่ชุดไทยสไบเฉียงนะคะ สีโทนชมพูชมพูพาสเทลสวยมากๆ น่ารักสุดๆอ่ะส่วนเหออวี่นะคะ ก็สวมเสื้อคอปิดรวมไปถึงนุ่งโจงกระเบนนะคะ หรือว่านุ่งผ้าม่วงนั่นเองค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่านี่แหละเขยไทยตัวจริงนะคะ มีความแบบหล่อตี๋แล้วก็มาในชุดไทยแบบเนี้ยทำแฟนๆชาวไทยใจบางกันแน่นอนค่ะ คือทั้งคู่นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ไทยค่ะ และกำลังถ่ายทำรายการวาไรตี้เพื่อโปรโมทซีรีส์ Speed and Love ที่ได้มีการมาถ่ายทำที่ไทยไปก่อนหน้านี้นะคะ และแน่นอนที่เราต้องโฟกัสในรายการวาไรตี้นี้มากๆเลยก็คือช่วงนี้แหละค่ะ ช่วงที่ทั้งคู่ใส่ชุดไทยนะคะ อันนี้เราก็ได้เห็นเบื้องหลังไปกันบ้างแล้วเล็กๆ น้อยๆนะคะ แต่เราต้องรอชมแบบ full version ค่ะ รวมไปถึงในซีรีส์ด้วยนะคะ ว่าจะมีบรรยากาศสวยๆนะคะ ของประเทศไทย สถานที่ท่องเที่ยว รวมไปถึงวัฒนธรรมอาหารต่างๆ ของประเทศไทยเนี่ยเผยแพร่ออกมาได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ และเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยสวยงามไม่แพ้ประเทศใดในโลกอย่างแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะอวี๋ซูซินและเหออวี่สวยน่ารักมากๆเลยอ่ะ ใครถูกใจลุคนี้ของทั้งคู่นะคะ ยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ แล้วอย่าลืมกดติดตามเรียวไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดซีรีส์สนุกๆ ข่าวคราวบันเทิงโดนๆค่ะ